ดรอปริชเป็นธุรกิจสำเร็จรูป แต่ไอ้ที่ว่าสำเร็จรูปสำเร็จรูปเนี่ยไส้ในมันเป็นแบบไหนของคำว่าสำเร็จรูปไปดูกัน อย่างแรกเลยคุณไม่ต้องสต็อกสินค้าครับ เพราะว่าสินค้าทุกตัวในระบบเนี่ยดรอปริชเป็นคนสต็อกให้ 4-5 แสนชิ้นพวกเนี้ยคุณสามารถทำกำไรได้ทุกตัว โดยที่คุณไม่ต้องลงทุนแม้แต่บาทเดียว อย่างที่2ดรอปริชจ้างคนมาแพ็คของส่งของ ไม่ว่าจะเป็นลังเป็นกระดาษสกอตเทปสถานที่เก็บสินค้า และคนที่แพ็คของส่งของดรอปริชจ้างมาทั้งหมด เพื่อแพ็คของส่งของให้กับคุณและแน่นอนคุณไม่ต้องเสียเงินแม้แต่บาทเดียว อย่างที่ 3 เรื่องการนำส่งภาษี คือจะต้องบอกว่าตัวแอปดรอปริชเนี่ยเป็นแอปพลิเคชันที่ถูกต้องตามกฎหมายครับ ตั้งแต่ลูกค้าช้อปปิ้งจนกระทั่งคุณถอนกำไร เงินทุกบาททุกสตางค์วิ่งเข้ากรมสรรพากรหมดครับ เพราะฉะนั้นคุณหายห่วงได้อ้อถ้าคุณจะขอใบทวิ 50 ก็ขอได้นะครับ ขอในแอปได้เลย อย่างที่ 4 ก็คือตัวแอปพลิเคชัน ซึ่งตัวแอปพลิเคชันเนี่ยมันสามารถยัดไว้ในมือถือ และคุณสามารถเดินทางไปที่ไหนก็ได้ทั่วโลก และคุณก็สามารถทำธุรกิจได้ทั่วโลก จะทำธุรกิจก็ได้หรือช้อปปิ้งก็ได้ ไม่ว่าคุณจะอยู่มุมไหนของโลก คุณก็ทำได้กับดรอปริชต่อมาก็คือตัวแอปพลิเคชัน แน่นอนว่าตัวแอปพลิเคชันเนี่ยมันจะต้องมีคนเขียนแอปขึ้นมา คนพัฒนาแอปขึ้นมา ซึ่งต้องบอกว่าดรอปริชจ้างโปรแกรมเมอร์ 30 ท่านเพื่อให้มาเขียนและพัฒนาแอป คุณลองคิดดูว่าโปรแกรมเมอร์เนี่ยค่าจ้างถูกไหม อย่างสุดท้ายก็คือการเรียนการสอนนะครับผม ซึ่งต้องบอกว่าดรอปริชมีระบบการเรียนการสอน เรียนออนไลน์ก็ได้ คุณจะอยู่ที่ไหนของมุมโลกใบนี้ คุณก็เรียนออนไลน์ก็ได้ หรือใครอยากจะไปใกล้ชิดเพื่อนๆไปเจอบอสกงพา เราก็มีออฟฟิศให้เข้าไปเรียนรู้ ซึ่งไม่มีค่าใช้จ่ายแม้แต่บาทเดียว และสิ่งที่ผมพูดมาทั้งหมดของดรอปริชตรงนี้เราเรียกว่าระบบธุรกิจสำเร็จรูป สุดท้าย และถ้าใครที่กำลังคิดว่ามาทำดรอปริชแล้วดรอปริชเขาให้ขายของเนี่ยคิดสมัยนะเขาไม่ได้คุณมาขายของ เขาไม่ได้ให้คุณมาเป็นพ่อค้า ถ้าเป็นพ่อค้าเป็นที่ไหนก็ได้ โอเคป่ะ แต่ดรอปริชไม่ให้คุณเป็นพ่อค้า โอเคไหมครับ